แผงแผงกันฝุ่น บางเทื่อหูมันตันมันจะเกิดความร้อน ยามเราเฮ็ดงานไปส่วนมากมันจะเป็นช่วงเขาขอบๆมันไงแห้ง พวกนี้ทำความสะอาดทุกมื้อคือกัน ตัวนี้กับแผงแผงกันฝุ่น จักหน่อยมันจะมีสิ่งสกปรกอยู่นี่ แล้วเอาลมเป่าออกนำ แต่ว่าอย่าให้พยายามขีบตัวนี้มันลง เป่าเป่าไกลๆ ขีบระบายความร้อนตัวนี้ออยมัน ออยระบายความร้อนน้ำมันมัน ตัวนี้ก็ถอดออกได้ ถอดทำความสะอาดเป่า เป่าให้มันสะอาด ตัวนี้ก็ น้ำนะครับตัวนี้เฮาเบิง เบิงเฮาเฮาเบิงอยู่นี่ก็พอจะสิพาเปิดตู้มันจะมีหม้อพักอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามันมันอันนี้มันก็สิดูดมาหากันเองในหม้อพักกับน้ำมันเฮาเช็คอยู่พุ่นก็ได้ ตัวนี้ก็อย่าลืมใส่เวลาเฮาถอดทำความสะอาดแล้ว เพราะว่าฝุ่นที่เฮาคายเขาคายหยังมันจะเข้าติดแผงหม้อน้ำโดยตรง เฮ็ดให้ เกิดความร้อนอยู่บ่เซาถ้าเฮาบ่ใส่ตัวนี้ เฮาต้องใส่ตลอดห้ามลืม ถอดออกมาทำความสะอาดแล้วต้องใส่เข้าไปทุกเทื่อห้ามลืม ตัวนี้ แผงกันฝุ่นมัน
หนูกินเลยไหมคะ
บางคนนะลืมใส่จังซี่นะ
ไม่พอคิดกันบ่
ลืมใส่แล้วเฮ็ดให้มันเกิด ความร้อน
ได้เท่าไหร่ก็เอา
สิ่งสกปรกเข้าเข้าหม้อน้ำมันโดยตรงนะบ่มีแนวกันไว้
เป็นแบบ เป็นโรงงานในสายตา เป็นที่ไรนี่ มากินกระโปรงคนละใหม่ เกี่ยวใช่ไหม
ฟองอากาศที่บอกไว้ ตัวนี้ให้พยายามใส่หันลง ปากเป็ดอย่าใส่หันขึ้น เวลาฝนตกหรือว่ามีน้ำน้ำที่เขาได้กระฝุ่นมันสิบ่ตกออกนี่ มันมีหูเราต้องใส่หันลงจังซี่ตลอด ฝาขอบกรองมัน ตัวนี้ก็ กรองอากาศ ตัวนี้เป่าทำความสะอาดทุกมื้อถ้าเราเฮ็ดงานหนักๆให้มีสองตัวไว้ บายเปลี่ยนออก ตัวนี้ กรองอากาศถ้าถ้าเราบ่ได้พกลมไปนำ กรองตัวไหนนี่เขาบ่ให้เป่า เป็นหยังเขาคือบ่ให้เป่านี่ มันจะเป็นโฟมเป็นใหญ่สังเคราะห์มันจะสอด
สองอาทิตย์เป่าใช่ไหม
นี่ สอดแล้วมันสิกรองฝุ่นบ่อยู่มันจะสอดกันอยู่
เรียบไปแห้ง
ถ้ามีแต่กรองตัวนี้ตัวนอกตัวเดียวนี่กรองตัวในบ่ดีมันก็จะดูดเข้าท่อไอดี
บ่เชื่อเจ้าว่าสิสองอาทิตย์พอ
มึงจะไปเป่าสุดท้ายกูลงมามาแล้วกูมีแนวเป่า
เข้านี่ เฮ็ดให้เครื่องมันหลวมไว้ ตัวนี้ห้ามเป่าถ้าเบิดสีฟ้านี่คือเปลี่ยน
มันมือเทียมมือเสานี่
มันจะกำลังทาง
มีแต่เอาใส่รถไถ
สังเกตง่ายๆหรือว่าประมาณ
มือเสา
พันชั่วโมงพุ่นล่ะ
อืมเอาไปสุด
แต่ว่ามันก็รถเกี่ยวมันจะบ่ดำไวบ่คือรถไถปานใด
กว้าง เอาท่อไอเสียดึงรถไถเลย
โอ้บัดยามเจ้าจอดรถไถมันบ่
แต่ว่าถ้ามีขาดมีหยังเฮาก็ฟ้าวเปลี่ยน
เออ
สมค่อยเอานั่นดิถึง ในโมบักจอดโม
เวลาใส่ก็หันทางตันออกทางทางโคนนี่ครับ
ถูรถไถกูได้แห้งแห้ง
โอ้ยมันก็เหยียบเอารถ
ทางโคนเอาสูบเข้าในแล้วก็ตามด้วยตัวนี้
พง พงลงลงดิ
เอียนเอียน
แบบจนเข้า
เคาะไปนำ
แบบจนเข้า คนซอยเตี้ยเลย
นี่พี่บ่ อยู่ใส่ล่ะตัวเป็นของกับผม
มาแล้วเพิ่นกับผู้นั้นนำให้เอา
ไงบัด
นำห้าวเด้อบ่มาลงมาง่ายๆดิ พุ่นแล้วฮอดห้วยพุ่นแล้ว
การเปิดตู้มัน การเปิดตู้เข้ากับปลดสายพานหนีซะก่อนนะครับ สายพานตัวนี้ปลดออก ปลดออกให้อยู่ในตำแหน่งนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ปลดตัวล็อก ปลดตัวล็อกขึ้นตัวนี้คือปลดล็อก ล็อกตัวนี้มันจะมาบีบกับตัวนั้น นั่นเห็นไหม
ครับ
อยู่ข้างหลังเขาดึงออกมาเข้ากับดึง นี่เข้ากำ กำเข้ากับดึงแต่ว่าต้องปลดล็อกตัวนี้ซะก่อน
เอาไม่ไม่เนาะ
รถใหม่ ตัวหนึ่ง มันเก่าที่ครับลูกปืนมันเรือบ่อยากเลื่อนเขาก็จะระบีท่า ถ้ามันเก่ามา เขาก็ดึงซอยกัน ตัวนี้ข้างในนี่ไม่เพิ่งนี้นะครับ นี่น้ำภาคบ่อน้ำตรงผมว่า ให้เปิดนี่เติม ใส่น้ำสะอาดเติมก็ได้ น้ำที่เขากินหรือว่าอยากให้ดีก็คือใส่น้ำยา เติมให้มันได้ขีดบนนี่ เติมหลายมันก็จะหล่นออกซื่อๆยามมันห่อน ตัวนี้ สำหรับน้ำผักหม้อน้ำแต่บ้านพัดลมจับเบิ้งน้ำถ้ามันหย่อน ไปเปิดทางหน้าปั๊บตั้ง ตัวนี้ เข็มน้ำมัน เกวัดน้ำมัน เครื่อง ให้มันได้สองขีดขีดบนนี่คือจุดวัดมัน มันจะเสียบอยู่นี่ เชคู่มือคือกัน ตัวนี้ จุดเติมอยู่นี่ ฟ้าตัวนี้ จุดเติมน้ำมันเครื่อง กองเครื่อง โอเคบ่ แล้วก็ท่อ ตัวนี้สกรู สกรูนี่เวลามันติด มันติดมันก็จะมีเสียงเตือนอยู่ดอกสกรูติดพวกนี้สกรูบ่หมุนเขาสามารถถอดทำความสะอาดได้น็อตนี่เบอร์ที่สอง ฟังนี่ก็ฟังนี่สกรู
ตัวนี้ก็จะเป็นเฉพาะช่วงเวลาเขาเกี่ยวเขาบ่สะอาดนะครับมัน
ถ้ามันติดมันหยังหรือว่าเขาไปตักเอาขี้ดินพวกนี้นะครับ
มันหยัง ตักเอาขี้ดินตักเอาน้ำขี้ตมนะครับอ่ามันมี
เขาต้องได้ถอดออกแล้วก็แกะออกหมุนเอามือหมุนฟังผุน ให้มันคายออกมามันก็จะตกออกนี่ นะครับตัวนี้
คอยเบิ่งไปเรื่อยๆครับตัวนี้
ยังคอยศึกษาไปเรื่อยๆกองกองนี่คือกัน
ศึกษาไปเรื่อยๆ
กองนี่ก็ถอดทำความสะอาด ถ้ามันมีฝุ่น
ถ้ามีฝุ่นมีน้ำนะครับ
มีฝุ่นมีหนามนี่ลูกแดงๆนี่มันจะลอยขึ้นถ้ามีหนาม ให้ถอดเขาแถมโสอยู่
ก็ให้เบิ่งนำ
ถอดทำความสะอาดเททิม พยายามสังเกตนำ พวกช่วงล่างกะ อัดเจลบี อัดเจลบีพวกนี้พวกนี้มันให้เบิดทุกโตนะครับ กับตัวปรับตั้งแท็กนี่ให้ใส่น้ำมันหยอดไว้เวลามันถือดินถือขี้ตมพวกนี้บ่ให้มันเป็นสนิมก็แต่มันติดตั้งแท็กโบ นี่ตัวนี้ สำคัญในการทาไม่เท่าลงน้ำเทียบมันทีเพราะว่าแถวนี้บางเทือมันก็เป็นน้ำเทียบนอนรถนอก มันกัด